สำหรับวันนี้ อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ตรง ที่สามารถรับมือกับความท้าทายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้ ด้วยการฝึกฝนจิตนะคะ ช่วงประมาณต้นเมษาที่ผ่านมาค่ะ ปิ๋วเองก็ได้ออกงานอีเวนต์ไปขายของตามปกติ ช่วงที่จบงานเรียบร้อยแล้ว ระหว่างที่ขับรถกลับบ้าน ก็ได้มีข่าวเข้ามา ว่ามีผู้ป่วยเข้ามาเดินในงานอีเวนท์ที่เราขายของอยู่ จับความคิดได้ว่า เรามีอาการตกใจแต่ควบคุมสติได้ ซึ่งต้องขอขอบคุณคอร์ส 30 วันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิต ที่โค้ชโจ้และโค้ชตุ๊กตาได้สร้างขึ้นนะคะ ความคิดก็มีแวบเข้ามา ว่าเราต้องวางแผนอย่างไรบ้าง 1 2 3 4 มาเป็นลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนมากเลยค่ะ สิ่งที่จับความรู้สึกตัวเองได้ เรากล้าเผชิญกับความท้าทาย เรายอมรับความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ได้โทษ ไม่ได้บ่นกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเลย แล้วก็มุ่งตรงขับรถเพื่อไปรายงานตัวและบอกรายละเอียดทั้งหมดกับเจ้าหน้าที่ ตอนนั้นจับความรู้สึกตัวเองได้ว่าตัวเองมีสติมาก ถ้าสถานการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่เราไม่ฝึกฝนจิต สติแตกมากกว่านี้เยอะมากจริงๆค่ะทุกคน เมื่อได้รับข้อมูลการเตรียมตัวจากเจ้าหน้าที่ทั้งหมดแล้ว เราต้องกักตัวอยู่ในห้องเพียงคนเดียวตามลำพังเท่านั้น และต้องแยกอุปกรณ์ทุกอย่าง เพราะเราอยู่ในสถานะของผู้มีความเสี่ยงสูง ช่วงระหว่างที่ทำการกักตัวเองอยู่ทั้งหมดใช้เวลา 14 วัน ซึ่งตอนนั้นเราก็ถาม ตัวเราเองค่ะว่า เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ มองย้อนกลับไปณขณะที่เรา ออกงานอีเวนต์ เราเห็นข้อบกพร่องของเรา และก็ได้เรียนรู้ว่าครั้งต่อไปเราจะต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้น ระหว่างระยะเวลาที่เราต้องกักตัวเองทั้งหมด 14 วันนะคะ เราจับความรู้สึกเราได้เลยค่ะว่า บางวันเรามีสภาวะจิตที่ตกลง เริ่มกังวล เริ่มรู้สึกเหมือนครั่นเนื้อครั่นตัว เมื่อจับได้ก็ พยายามดึงจิตกลับมาแล้วก็บอกกับตัวเองค่ะว่า ฉันไม่เป็นอะไร จนช่วงประมาณวันที่ 10 ของการ กักตัว ก็ได้มีข้อมูลมาอีกครั้งหนึ่งว่า ทุกคนที่ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อผ่านทั้งหมด ตอนนั้นพอทราบข่าวโล่งเลยค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะทุกคน แล้วหลายๆคนก็บอกเราว่าหยุดกักตัวได้แล้ว แล้วเราก็จับความคิดของตัวเราเองได้ค่ะ มันจะมีความคิดที่ขัดแย้งกัน สองตัวตน ตัวตนแรกเป็นตัวตนเดิมของเรา ก็บอกว่า หยุดเถอะ พอได้แล้ว แต่อีกตัวตนหนึ่งก็บอกว่า ถ้าเธอไม่ทำตามกำหนดระยะเวลา เท่ากับเธอกำลังสร้างความล้มเหลวให้เกิดขึ้น ซึ่งตอนนั้นค่ะ ปิ๋วรับรู้ได้เลยว่า นี่คือบททดสอบ ก่อนหน้านี้ ปิ๋วเป็นคนหนึ่งที่มักจะล้มเลิกระหว่างทางเสมอ ไม่เคยที่จะไปถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จสักครั้งเดียวค่ะ เราไม่สามารถเอาชนะความคิดหลอกที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ เราล้มเลิกกลางคันทุกครั้งไป ผลของการฝึกฝนจิตทำให้ปิ๋วมีสติสงบนิ่ง สามารถจับความคิดได้ ประสบการณ์ครั้งนี้กำลังสอนให้เราเรียนรู้ว่า หากเป้าหมายเล็กน้อยที่เรากำลังทำอยู่นี้ 14 วัน เราไม่สามารถทำให้ประสบความสำเร็จได้ ก็แสดงว่าเป้าหมายใหญ่หรือเจตจำนงที่เราต้องการในชีวิต ก็ยากที่เราจะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน เพราะความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นั้น ประกอบด้วยความสำเร็จระหว่างทางเล็กๆน้อยๆทั้งหมดมาเชื่อมต่อเป็นจิ๊กซอว์ในชีวิตของเรา ปิ๋วจึงตัดสินใจอยู่จนครบ 14 วันจนจบและก็เสร็จสิ้น โดยไม่มีความคิด ที่จะล้มเลิกกลางทางหรือความคิดหลอกนั้นเข้ามาอีกเลยค่ะทุกคน การฝึกฝนจิตที่ทำให้ชีวิตของเราสามารถที่จะพลิกชีวิตได้อย่างอัศจรรย์ เพราะเมื่อเราฝึกฝนจิต เราจะมีปัญญาในการแยกแยะ ซึ่งปัญญานั้นมาจากการที่เราสามารถเชื่อมต่อกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาล หรือจากพระเจ้าเท่านั้นค่ะ วิถีทางที่เราจะเชื่อมได้อย่างรวดเร็ว คือการฝึกฝนจิต หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในการที่จะเรียนรู้คอร์ส 30 วันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิต สามารถกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเรา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เป็นประสบการณ์เพื่อให้เราได้เรียนรู้ แก้ไข เพื่อที่เราจะเติบโตไปข้างหน้าค่ะ ชีวิตเสกได้ บายปิ๋วทิลา ขอบคุณค่ะ